Verso หัวหิน a Veranda Collection แน่นอนค่ะ เดินทาง by เฮิร์ตเน่ ขอบคุณเฮิร์ตนะ เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เข้าไปดูอยู่เรื่อยๆ เหมือนกันในแฟนเพจเขานะคะ เราจะมาใช้ชีวิตแบบ Verso กันนิดหนึ่ง
ชีวิต Verso ยังไง
ไม่ไปไหนเลย ที่พักอาหาร คาเฟ่ วิวทิวทัศน์ local life อะไรทุกอย่างมาครบ1คืน2วัน ใช้ชีวิตที่ Verso แก๊งเรานี่ก็ตรวจ ATK กันอย่างชาลุ้นกันโอไมครอนนี่ไม่ได้ไม่มีทางได้เกิดหรอกตายตอนแยงจมูกแหละ ถ้าย่านนี้ถ้า NOTTO แบบว่าอยากจะสัมผัสวิถีชีวิตแบบแถวเขาตะเกียบอะค่ะ มีแนะนำอะไรบ้างคะ
ตอนเช้าจะมีพระภิกษุที่เดินลงมาจากวัดเขาตะเกียบเดินผ่านหน้าหาด
ตักบาตรต้องกี่โมงคะ
ประมาณ 6:30อะค่ะ 6:15 ถึง 6:30แถวๆนั้น
วิถี Verso ของเรานะฮะเขาก็นี่ Amazing Thailand ผ่านการ
ผ่านการรับรอง
รับรองนะคะ
SHA Plus แล้ว
นี่จะเป็นในส่วนของห้อง Family นะคะ ห้อง Family เตียง
ค่ะ
twin นะคะ จะเป็นเตียง5คูณ2เตียงอันนี้เรามีการเช็ดเตียงไว้ให้นะคะ
ห้องนี้ถ้าในราคาปกติเท่าไหร่คะ
ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทโดยรวมอาหารเช้าใช่ค่ะโดยรวมอาหารห้อง
จริงเหรอ โอ้ค่ะ
Family สูงสุดที่ 4 ท่านนะคะ
4 ท่านตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลด 22% ค่ะสเตจนะ
ว้าวลุ้นนะสิลุ้นนะสิ
ล้นล้นล้น
โอ้
ข้อแตกต่างของห้อง Family กับห้อง Deluxe จริงๆ คือไซส์เท่ากัน แต่ว่าห้องของห้อง Deluxe จะเป็นระเบียงมาค่ะ แล้วก็จะมีอ่างน้ำอยู่ด้านนอกระเบียงนะคะใช่ detail ในห้องจริงๆจะค่อนข้างใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยค่ะแตกต่างกันแค่เตียงสองชั้นกับตัวอ่างอาบน้ำแค่นั้นเลย
ถามว่าแช่จริงไหมอ่างไม่รู้แต่ว่าต้องมีถ่ายรูปแอปหวานว่าแช่เนี่ยแน่ โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นกันนะคะ ที่นี่เขาก็มีหมวกว่าใครมาก็สามารถใส่ได้ใส่แล้วกัน รวมไปถึงกระเป๋านี้ด้วยนะเป็นแบบ beach bag เนาะ น่ารักดีนะ พร้อมแล้ว ชิลมากเลยอะสระว่ายน้ำสวยมาก เราจะทานอาหารเที่ยงกันที่นี่ค่ะ Scoop Beach Cafe เดี๋ยวเราจะมากัน ซึ่งอยู่ฝั่งนู้นโอ้น้ำทะเลก็สวยอ่ะ พาไปดูน้ำ พาไปดูน้ำว่าน้ำสอง น้ำใสเลย ดูดิ น้ำใสเนาะ
อากาศไม่ร้อนเนาะ
เออที่เห็นว่ามีแดดแล้วแบบมีลมมันไม่ใช่ลมร้อนเป็นแบบลมเย็นเลยอะ ให้ดูฟ้าอะเยี่ยมไปเลยอะ
แต่ว่าที่นี่ถ้าแบบไม่ได้พักก็ walk in ได้นะได้แล้วก็เดิน
อ๋อด้านข้างนี้นี่นะคะ
อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เรากำลังพยายามจะสรรสร้างงานบันเทิงอยู่
ขนมที่ถ่ายๆกันอยู่นี่คือ
หน้าตาเหมือนโดนัท แต่ว่าเราจะเห็นว่าชั้นแป้งอะเป็นเหมือนแบบครัวซอง ที่เนี่ยเขาจะมี beach bar แล้วเขาก็จะมีกรุ๊ป beach cafe เป็นคาเฟ่ฝั่งนี้ก็จะมีกาแฟอันนี้ก็จะเป็นอาหาร เดี๋ยวเราก็จะมีดินเนอร์พระอาทิตย์ตกดินตรงนี้สระว่ายน้ำสวยมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลงไปดูน้ำกันเลย ช้อนลงไปน่าจะเจอเสียงกรุบ
ฟันเหรอ
กับเสียงกรอบๆที่
ตัวจริงคือใหญ่ แล้วก็มีไอศครีม แล้วราดนมเหรอ ชิมนะ นี่ เห็นไหม เป็นชั้นแบบอย่างนี้ อร่อยมากคือกรอบก็เหมือนโดนัท แต่ว่าโดนัทอ่ะ มันจะคือแบบ กัดไปมันไม่ได้มี layer เลยอันนี้มันจะแบบกรอบตรงข้างนอกก่อนแล้วข้างในก็เป็นชั้นนุ่มๆๆลงมา อร่อยมากอยากให้ชิม
มาเสิร์ฟแล้วครับ
ว้าวซ่า
ดี
กินหนึ่งคำ
มันแล้วรวมตัวในชั้นเดียว
อันนี้มันตัดเลี่ยนดีมากเลย
เป็นไงโดยรวมเป็นไง เฉียบไหม
แต่ว่า
เอาไปก๊อปปี้
มาคนละคำไป
ขอท่านะ เมื่อกี้ท่านี้เฉียบแล้วนะอันนี้ขออีกท่าหนึ่ง
เป็นช่วงใหม่ของเมลเว
เดี๋ยวค่อยกินแล้วกันคิดไม่ออก
กินเลยเอาให้มันมาจากด้วยความรู้สึกมาจากความรู้สึก
นี่นะ ให้สองเลย
เฉียบไหม
เฉียบ
2 นิ้ว
เอาดิ เอาละฮะถึน ไป มันจะออกมาเองพอกินปุ๊บแล้วรสชาติ
ว้าว
อ้าวอยากได้ท่าอีกท่าหนึ่งก็ไม่บอก
ไม่มี คิดไม่ออกอยากกินเฉยอุตส่าห์กะว่านึกว่าเลิกถ่ายแล้วจะกินอร่อยอร่อยธรรมดาไม่ต้องเครียดได้เออทางนู้นดิ ทางนู้นด้วย
มีโซนห้องพักอีกโซนหนึ่งคือเป็นโซน Residence ค่ะ คือโซนเนี้ยจริงๆแล้วเป็นโซนของคอนโดที่เอาไว้ขายของ Verso นั่นแหละ แต่ว่าทีนี้เขาแบ่ง 7 ห้อง 7 type เป็น pool access ให้สำหรับแบบนักท่องเที่ยวที่แบบมาพักผ่อนเหมือนแบบมาโรงแรมอย่างเงี้ยได้สามารถที่มาพักผ่อนได้ แล้วก็จะเป็น feeling แบบเหมือนบ้านมากกว่าอย่างที่เห็นค่ะ นี่ก็มีหลาย ๆ มุมหลาย ๆ ห้องมาฝากกัน ทุกคนยังไม่เห็นเลยว่าที่ห้องน็อตโตะนอนเนี่ยนะพักห้องไหน คือว่าแสงมันสวยค่ะ แล้วก็ห้องเนี่ยมันเป็นเห็นทะเลอ่ะมันก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะ ก็เลยอยากจะอวดห้องนิดนึง เจอกัน
ฟุ่ม
ว้าวจ้า
วอล
ห้องดิฉันนะก็คืออย่างนี้ ยังไงอะ ห้องนอน มีโซฟาที่แบบ
อันนี้คือ living room เนาะ
ยาวแล้ว วิวอย่างเงี้ยเนาะหมวกเหมิกของเขิงใดๆถ่ายรูปไงห้องนอนที่แบบ
เอา
take view ทะเล ก็แบบ
เสือ
เขาตะเกียบแล้วเช็คอินก็คือเห็นเลยเขาอย่างเงี้ยเนาะแล้วมีอ่างจากุซี่อยู่ในห้องเนาะ ห้องน้ำก็อ่ะเดี๋ยวพอไปดูอีกห้องนอนหนึ่ง ก็พักกันไปอ่ะมีห้องน้ำแยกนะห้องน้ำแยกห้องนี้ก็อ่ะก็จะเป็นห้องนอนที่แบบเตียงแยกอย่างนี้ก็ไซส์ย่อมลงมาแต่ก็มีจากุซี่อีกนะ take view ทะเลแบบนี้
เป็นไงบ้างครับที่นี่ถ่ายรูปเพลินไหม
ดีฮะ ถ่ายรูปเพลินฮะ
นะมือมุมเยอะนะ
มุมเยอะ
ชิลไหม
สุดยอดเลยแล้วดูเขาถ่ายรูปกันเพื่อนๆ
วงกวงตรงนู้นไปตรงกลางๆมา
จากสระลงไปก็เห็นสิ่งนี้ ไปก็อวดสระของตัวเอง
เนาะไปด้านนี้หน่อย
ถ้ามาที่นี่เนี่ยต้องสั่งเป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ดแล้วก็มันจะพิเศษตรงที่มันเป็นเส้นดำเด้อให้ดูนะคะนี่เส้นดำซีฟู้ดไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าสดเปรี้ยงป้างมากๆเป็นสปาเกตตี้ที่มี feeling เหมือนแบบกะเพราอ่ะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ดเส้นดำที่แซ่บตัวนี้ขายดีเทียบเท่าเลยคือตัวซีฟู้ด bucket จะเป็นแบบสไตล์แบบทะเลเผา อ๋อ อร่อยมากตัวนี้ Smash Burger Double ค่ะ มี 2 เลย ใหญ่มากดิฉันต้องกินยังไงหรอ ข้างในคือแบบอลังการมาก โอ้ดีดีมาก ๆ เลยอะ Skillet Fish Salmon หน้าตาดูดี สำหรับพี่ตอนนี้นี่คือแบบเทใจชิ้นมันหนามากแล้วหนังเขากรอบมากอะมากันที่แซลมอนสลัดลมควันนะคะ อันนี้ก็เป็นทางของ Nott เลย น้ำสลัดใด ๆ ที่นี่เขาเป็นสูตรของเขาเองนะคะ แต่ความสำคัญคือวิธีการลมควันแซลมอน มันหอมจนแบบแล้วผักที่สดอะน้ำสลัดแบบคือมันจะมีความ fruity มีความแบบหวานอ่อนๆนะ ต้องมาเอง ตัวนี้นี่คือเป็น chicken parmesan ชิ้นใหญ่จริงๆ Southern Sunset นี่ข้างบนก็จะเป็นเสาวรส โอ้เยี่ยม เยี่ยมยอดคุณภาพทุกอย่างคือดีค่ะ เมนูอาหารที่เยี่ยมยอดตรงนี้และเครื่องดื่มตรงนี้จากเพจ Beach Bar
นะ
โอเคนะ คุ้มค่าตื่น
นี่ก็คือสิ่งที่ไม่ได้อยู่ใน
ไม่ได้อยู่ใน
ช่วงเย็น
ตอนที่เรากินกันเมื่อตอนเย็นเหตุเกิดตรงที่ว่า <laughs> มันมีใครบางคนที่บอกว่ากินเผ็ดไม่ค่อยได้
วายบอกแล้วลุงให้หัดกินเผ็ดนะใช่ไหม
จริงๆมันก็ไม่ได้เผ็ด โอ้ มากแล้วข้างในตัววาซาบินั่นคือเยี่ยมยอดที่สุดของที่สุดเลยอ่ะพี่ขออีกทีหนึ่งชูวับ
ดีทุกเมนูว่างั้นอร่อยจริง
จริงอร่อยจริง
ขึ้นจมูกแล้วขึ้นจมูก
น้ำจิ้มมันก็ดีกรอบนอกนุ่มใน
ไม่จริงอร่อยมากคุณแพรนะคะน่ารักมากเลยใครมาที่นี่เนี่ยจะต้องเจอ service ที่น่ารักแบบนี้ peanut butter เอาไปทำให้อุ่นแล้วข้างบนเป็นไอศกรีมวานิลา แล้วมันกินด้วยกันมันเป็นวานิลาที่มีความถั่วมันดีมากอ่ะส่งต่อเลย โอ้ย มีว่าเวอร์หรือเปล่า
ถือว่ารสชาติดีมากครับ
นี่
ข้างล่างอุ่นข้างบนเย็น ตอนมาใหม่
อันนี้พี่ให้นะของเมนูดี
อืม
เทียบ
คือการผสมผสานอร่อยมากอันนี้คือคนคิดเก่งมากนะคะด้วยความที่ peanut มันจะมีความเค็มนิดๆใช่ไหมคะแล้วพอไปทำให้อุ่นแล้วไปเจอกับข้างบนวานิลาไอศครีมที่แบบ
เชียบ
ดีมากเลย
อร่อยใช้วัตถุดิบที่แบบว่าทั้ง peanut บราวนี่คือแบบดีใช่ค่ะอย่างดี
อย่างดี เยี่ยมยอดคุ้มค่าตื่นอันนี้ต้องคุ้มค่าตื่น ที่เนี่ยก็คือแจ้งทาง เจ้าหน้าที่ได้นะให้เตรียมชุดใส่บาตรใดๆแต่อันนี้ของเราก็เตรียมเราก็ซื้อเองเป็นแบบอาหารแห้งอะไรอย่างนี้เพราะว่าน้องก็บอกว่าช่วงนี้แบบโควิดเผื่ออะไรก็ท่านได้เอาไว้เหมือนกับเก็บไว้ใช้นี้เราก็ใส่บาตรเป็นอาหารแห้งไปเดี๋ยวรอดูว่าจะมีพระวัดไหนมาอีกแล้วก็ถือซะว่าตื่นเช้ามาได้เห็น บรรยากาศในยามเช้าแบบ fresh จริงๆคุ้มค่าตื่นจริงๆอ่ะนั่งรอกันดีกว่ามาตรงนี้มา
ๆยังไงตักวาดแล้วมีลิงเป็น background ด้วยนะไม่ธรรมดานะ
โหเยี่ยมยอดลิงทะเลด้วยประเด็นไม่ใช่ลิงธรรมดาเด้อ
แล้วคือมาเป็นแบบว่า
เขาตะเกียบเนี่ยเขา ลิงอยู่บนนี้อยู่แล้วเหมือนแบบ
เอ้า
อารักษ์ อะไรลิงลูก
เจ้าตัวน้อย
อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่นะ
ครับวันนี้เราเจอพระสองรูปจากสองวัด
ก็คือ
วัดแรกไม่รู้วัดไหนนะ วัดที่สองก็วัดหนึ่ง
รูปนี้พระรูปนี้ก็คือวัด
วัด เขาตะเกียบ ถ้าอยากได้สองวัดน่าจะต้องมา6:15นอกจากที่เราดูวันนี้นะ แต่ถ้าอยากทำบุญเนี่ยเอาวัดเดียวก็ประมาณ6:30แหละไปอาหารเช้าเสร็จแล้วแหละ เราไม่ได้มานั่งไอโซฟากลางน้ำนี่เนาะ
เหนื่อยวันนี้จัดดีกว่าวันนี้นะ
วันนี้คิดขับที่นี่น่ารักเหมือนกันนะ
ฟิตคลับสปาแล้วก็ฟิตเนส
อยู่เดือแก๊งนี้เลยแล้วนั่นก็คือห้องใหญ่เรา
ห้องที่น็อตใช้ชีวิตแบบ Verso
ใช่ไหม17,000 บาทคุ้มมากไปเลย
แต่ว่าไปเดี๋ยวให้ดูลายบุฟเฟ่เลยที่น็อตเดินข้ามเนาะ
เอาไปเก็บค่ะ
อาหารเช้าใช่ไหมครับ
วัดมือโอ้ การแล้วก็แขกมาช่วยอ๋อ ติดลายหาดเปิดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเปิด 6:30
เนาะ อ๋อเห็นไปโดยพร้อมเพรียงกัน สลัดดิสลัด อ๋อขนมน่ากินมากเลยดีไทย ข้าวต้ม โอ้ยน้ำซุปร้อนๆน่ะ โอ้ยมันฝรั่งโอ้ยน่ากินน่ะโอ้ย โอ้ยข้าวกับแกงอันนี้น่ากินสุดๆพักก่อนพักก่อนนะเดี๋ยวขอตักก่อนพักแป๊บนึงเดี๋ยวต้องเลือกอาหารอะไร
เดี๋ยวไปเลือกอาหาร
น่ากิน
มื้อเช้าที่นี่ไม่ใช่แค่แบบไปนี่นะคือมันมีหลายรูปแบบหลายรอบหลายสไตล์
ตื่นมาใส่บาตรอย่างเราเนี่ยก็คือรองรับเลย
มา
ก็คือต้องมองหาขนมปังอะไรของร้อนๆอะไรกินกรุบกริบเบาๆจิบๆอ่ะอย่างนี้เสร็จประมาณสักแบบเสร็จมีบรันช์คือเช้ากับเที่ยงถ้า10 โมงไหม
จิบจิบ บรันช์ ก่อนเที่ยงสัก10 โมงฮะ
รอเขากี่โมงเขา เอาเป็นว่ากินได้ถึง10 โมงใช้คำนี้ง่ายสุดโดยที่จะมีแบบ 3เลเวล
อ่ะดีกว่า แตกต่างกันไป
ของอาหารต่างๆกันไป
คือที่นี่ไม่ทอดทิ้งแน่นอน
เยี่ยมยอดนะ อันนี้คือจัดว่าเยี่ยมยอดเลย
นี่ เป็นชีวิตแบบ Verso
Verso ชีวิต Verso
เอาเป็นขนมจีบกี่ลูกซาลาเปากี่ลูกครับ
แล้วแต่เลยค่ะว่าเดี๋ยวยังไงแต่
ได้ครับ
ตัดมา
ครบก็ดีเนาะถ้าครบเนาะขอบคุณนะคะ
คุณนะคะ
ที่นี่ยอมรับนะ
ต้องบอกนะพูดเลย
ไม่จะบอกว่าพนักงานอะ เยี่ยมทุกจุด
เอาตั้งแต่ล็อบบี้เลยอ่ะ
ประทับใจ
แล้วแบบว่าไม่ปล่อยให้เดียวดาย
เนี่ยเดี๋ยวจะมีอันนึงออกมาสนใจหรือเปล่า
คือแนะนำอ่ะใส่ใจแหละมาแล้วขนมจีบซาลาเปา คือในตรงไลน์อ่ะไม่ได้มีวางเอาไว้ให้เราเห็นนะบอกว่ามีนี่ด้วยนะ
อ่า มีนะเอาไหม
สนใจไหมเออ
น่ารัก
น่ารักมากอืม
ไม่ออกอ่ะ
ก็ถึงกับกินไม่พูดไม่จาจิ้มคนเดียวกินคนเดียว
หน้าตาดูดีสุดอ่ะ
เห็นแล้วแบบไม่ค่อยกล้าจะหั่นเลยนะสงสารเขาเลี้ยงอ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันที่ว่าในความน่ารักอ่ะเขายังไงอ่ะวิปครีมต้องมานะ
หมับเขาให้
ขอกินคนเดียวเลยอันเนี้ย
เบิ้ลสองสามคำแล้วเนี่ย
อันนี้อร่อยจริง วิปครีมดีเป็นวิปครีมสดด้วย อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริงครีมสดอะไรไอศครีมเขาก็ดีอ่ะ อ่ะมาดูกันว่านี้เขานมเขายังไงบ้าง
โอ้หลายปื้อขนาดแสดงว่า
ดี อันนี้ถ้าใครที่ชอบสายนี้ของดีมาใช้เลย อันนี้เนี่ยเป็นพวกซอเบต์ชัวร์ๆเป็นเบอร์รี่ ข้างบนมีไอศครีม ด้วยความที่เนี่ยเขาเด่นทางด้านไอศครีม อันนี้ก็เป็น mixed berry ที่เป็นไอศครีมแล้วจุ้มจ่อมลงไป เป็นแบบ mixed berry สดๆ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเอาไอศครีมแล้วมา shake มันเลยหนาแน่นมากอะมวลมันเลยแน่นไม่ได้แบบดูดไปแล้วแบบพรอดบริทานี่เบอร์รี่วาฟเฟิล อันนี้คือมันแล้ว
Sweet potato fry
sweet potato จริงๆแล้ว sweet potato จริงๆตอนแรกกินเข้าไปคือแบบว่า
มันหวานทอดอ่ะ
นางก็หวานได้ชื่อได้เรื่องได้ราวอ่ะ อร่อยดี เยี่ยม
ริมทะเลแบบนี้เนาะ
ทุกเมนูคุณภาพเยี่ยมยอด
ขอท่าอร่อยหนึ่ง ครับ
Make Awake คุ้มค่าตื่น มารวมหลายอันเฉียบบ้างอะไรบ้างอารมณ์รวมมา